ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ วัสดุที่จะใช้คลุมดินกันนะคะ อันนี้ก็คือฟางแห้งผสมขี้วัวนะคะ ตากแดดไว้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ แห้งได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ และแบบนี้นี่คุณภาพดีค่ะ ใส่ต้นไม้ ใส่อะไร ก็ งามค่ะ นี่ค่ะ เอามือขยี้ขยี้แตกๆเป็น ชิ้นส่วนเล็กๆก่อนที่จะนำไปใส่ให้ต้นไม้ของเรากันนะคะ ถ้าไม่มีฟางแห้งก็เพื่อนๆก็ใช้เป็นใบไม้แห้ง ก็ได้ค่ะ ใช้ได้ดีเหมือนกัน เราจะหมักไว้ก่อน หมักใส่ถังหมักอะไรไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นใบไม้แห้ง ให้เขาย่อยสลายก่อน ค่อยนำมาใส่ ต้นพืชของเราก็จะทำให้ต้นพืชนี่งอกงามไวค่ะ นี่ค่ะ